คิมเบอร์ลี่เสิร์ฟซีนหวานฉ่ำเต้นรำกับหมากปริญในทริปฮันนีมูน หลังจากที่แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปฮันนีมูนที่นิวซีแลนด์ คู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันอย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่ ก็ได้สาดความหวานมาให้แฟนๆ ได้ติดตามชมแบบฉ่ำ จัดหนักจัดเต็มชนิดที่ว่าไม่สงสารคนโสดกันเลยทีเดียว แถมล่าสุดวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ทางด้านคิมเบอร์รี่ก็ได้เปิดความหวานน้ำตาลพาย ด้วยซีนสุดโรแมนติกกับภาพเต้นรำกับหมากปริญสามีสุดหล่อสุดเลิฟ และภาพโมเมนต์ความสุขแบบ 2 ต่อ 2 ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นระบุเอาไว้ว่า "All I want to dance and laugh with you for no reason forever" งานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ ที่ติดตามทั้งคู่มาตั้งแต่ที่เป็นคู่จิ้น จนกระทั่งแต่งงานเป็นสามีภรรยา ต่างพากันปลื้มปริ่มอิ่มอกอิ่มใจกับโมเมนต์หวานน้ำตาลไม่ต้องของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง อีกทั้งทางด้านเพื่อนพ้องคนสนิทบันเทิง ต่างก็พร้อมใจกันมาคอมเมนต์ ชมความสวีทความหวานและก็น่ารักกันยกใหญ่